สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่วัดแจ้งบางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เรามาใส่บาตรทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดแจ้งอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันที่ว่าที่วัดแจ้งอำเภอบางคล้านี้จะมีพี่น้องประชาชนมากันเยอะไหมนะครับ เพราะว่าวัดแจ้งนี้ก็ เป็นอีกวัดหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็ กำลังมีการพัฒนาการให้มีความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าวัดนี้ก็หลังจากล้างลามานานนานแสนนานเลยนะครับ
นานมากเลยเนาะ
นานมากๆหลายสิบปีนะครับ ที่พี่น้องประชาชนไม่ค่อยมีเข้าวัดเลย อะไรก็เก่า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 ไปหมดเลยครับเพื่อนๆศาลาหลังที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นศาลาเก่าแก่โบราณมีอายุมาเป็นร้อยปีนะครับ เก่าแก่มากเลยนะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้หลังจาก 4-5 ปีที่ให้หลังมานี้นะครับศาลาหลังนี้กลายเป็นศาลาหลังใหม่นะครับ รูปทรงเดิมแต่มีการปฏิสังขรณ์ใหม่ ก็หมดไปหลายล้านเลยแหละนะครับ เพราะว่า ทางท่านเจ้าวาดนะครับ หรือว่าทางท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านก็คิดค้นดัดแปลงวิธีว่าจะทำยังไง ให้วัดวาอารามมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปในพุทธศาสนานี้ ท่านก็เลยคิดว่าปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับ
ค่ะขอแรงศรัทธาญาติโยม
ก็มีญาติโยมมีพี่น้องมีประชาชนเดินทางมาร่วมบริจาคทรัพย์ทำบุญนะครับ เพื่อเป็นการปฏิสังขรณ์ ศาลาการประเรียนหลังนี้ใหม่
ไม่ใช่ศาลาอย่างเดียวโบสถ์ด้วย
นี่ก็ โบสถ์ด้วยโบสถ์ตอนนี้ใกล้จะเสร็จเลยครับ
นะ
โอ้โหสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ถ้าท่านใดต้องการอยากดูโบสถ์สวยๆมาที่นี่เลยนะครับ มาดูเลยนะครับว่าสวยงามจริงๆ นี่แหละครับก็ด้วยแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาทำบุญร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นนุ่งชุดขาวนี่ก็เป็นพราหมณ์หรือว่าเป็นเทวดานะครับ อันนี้ก็ทำกันไปตามแบบประเพณีของไทยเราเลยแหละนะครับ ก็จะต้องมีพราหมณ์นะครับ แล้วก็มี บางวัดเนี่ยเขาจะใช้ พราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็อุ้มพระพุทธรูปนะครับเดินนำหน้าบางวัดก็ใช้เป็นรถเข็นแต่วัดแจ้งนี้ใช้เป็นรถเข็นนะครับเพราะว่า
มันหนัก
พระพุทธรูปนี้องค์ใหญ่
ใช่เพราะพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วจะหนัก
นะครับ ครับก็มีพี่น้องประชาชนมาเข้าร่วมกิจกรรมการทำบุญนี่โอ้โหนับเป็นพันๆคนเลยวันนี้นะครับเป็นพันคนเลย เยอะแยะมากมาย บนศาลานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับแน่นศาลาเลย แล้วก็ ทาง พระคุณเจ้าก็มากันนะครับ จำพรรษาอยู่ที่นี่ก็หลายรูปวันนี้ก็ขึ้นศาลากันมาเต็มเลยนะครับก็มากันครบเลย ก็เป็นวันสำคัญของ ชาวไทยเราอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันออกพรรษานะครับ ก็เรียกว่า ตักบาตรเทโวโรหณะก็เรียกว่าตักบาตรดาวดึงส์นะครับ
หรือตักบาตรเทโวนั่นแหละ
ก็ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเนี่ยจะได้ยินว่าไปตักบาตรดาวดึงส์กัน ทีนี้เราก็ไม่รู้จักนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็คือมาปัจจุบัน ก็รู้จักหมดแล้วนะครับอะไรต่างๆทั้งหมดเราก็เรียนรู้กันมาทั้งหมดจนป่านนี้นะครับเราก็เข้าใจทั้งหมดเช่นเดียวกัน มิฉะนั้นว่าเราท่านทั้งหลายนะครับเราเกิดมาในศาสนาพุทธของเรานี้แล้วนะครับ เราก็ต้องทำบุญและให้ทานนะครับ มิฉะนั้น คนเราเกิดมานะครับ เราก็ต้องรู้จักรักใคร่และปองดองพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับหันหน้าเข้าวัดเพราะวัดเจริญได้หรือไม่ได้ก็คืออยู่ที่พี่น้องสาธุชนนะครับ หันหน้าเข้าวัดสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ จตุปัจจัยที่เราได้ทำบุญสร้างกุศลไปกับวัดวัดจะได้นำไปใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์กับวัดต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา ไหว้พระมาอยู่ที่บริเวณศาลาการประเรียนนะครับ นี่ก็มีพี่น้อง เดินทางมาร่วมทำบุญกันนะครับก็เดินกันฝักไฟ หลังจากที่ตักบาตรเทโวเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นศาลาการประเรียนกันนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องมากันหลายต่อหลายที่นะครับเพราะว่า ท่านที่เคารพนับถือกับวัดแจ้งนี้เยอะเลยนะครับมากันเยอะ ครับตรงนี้ก็นี่แหละครับเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่บนรถเข็นนะครับ เพราะว่าองค์ใหญ่อุ้มไม่ไหวนะครับก็ต้องใช้รถเข็น แล้วก็มีพราหมณ์เทวดา ก็อยู่ข้างหน้าไปนะครับ ก็นำหน้ากัน ก็แล้วแต่สถานที่นะครับแต่ละที่ก็อาจจะทำแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่า ไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อยๆ สายบุญก็คือสายเดียวกันนะครับ ครับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมา ร่วมกิจกรรมทำบุญกันอย่างหนาแน่นนะครับ พระคุณเจ้าก็ เดินรับบาตรนะครับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง และส่วนบนศาลาการประเรียนก็เป็นอาหารสดอาหารหวานคาวนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวท้ายๆรายการก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเยี่ยมชมที่บริเวณท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณนี่ลืมไม่ได้นะ
ลืมไม่ได้วัดแจ้งนี่ลืมไม่ได้นะครับเพราะว่าวัดแจ้งนี่มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปนู่นเลยท้าวเวสสุวรรณองค์เก่า ท้าวเวสสุวรรณองค์เก่านี้ก็มีมานานแล้วนะครับ 40-50 ปีเลยนะครับ เก่าแก่มากๆ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เราก็พอจะคุ้นเคยอยู่นะครับ เพราะว่าวัดแจ้งอำเภอบางคล้านี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ โบสถ์หรือว่าอุโบสถนี้ที่มีความงดงามอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะว่าโบสถ์วัดแจ้งบางคล้านี่ก็ คุณยายเจียมนะครับเป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกการก่อสร้างโบสถ์นี้ขึ้นมา
ยายเจียมเงี่ยมอื้อ
ยายเจียมเงี่ยมอื้อนะครับก็เป็นคนเจ๊กนะครับ แต่ว่า ศรัทธาในศาสนาพุทธมากๆเลยนะครับคุณยายคนนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเจ๊กก็จริงอยู่ชอบทำบุญไหว้พระชอบสร้างวัดสร้างวานะครับ เพราะว่าวัดแจ้งนี่ท่านก็เป็นผู้ที่ริเริ่มการสร้างนะครับ แหมพูดไปพูดมาก็ชักจะผิดนะครับ เอาไม่เป็นไรคนเรา มันก็ย่อมมีการผิดพลาดกันได้เนาะ
ค่ะ
เป็นของธรรมดา ครับช่วงนี้ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจารย์นัทก็ ทั้งถ่ายทำแล้วก็ทั้งบรรยายให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ว่าไปถึงไหนมีอะไรแบบไหนก็ติดตามดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณศาลาการประเรียน ก็มีพี่น้องญาติโยมนะครับ มานั่งรอคอยพระคุณเจ้าขึ้นศาลานะครับ วันนี้ได้บุญกันเต็มๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมกันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอหญิงด้วยนะครับวันนี้ พวกเราก็ ตั้งใจมาที่นี่นะครับวัดแจ้งอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด เพราะว่า เป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธของเราอีกวันหนึ่งนะครับ คือวันออกพรรษานะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนพื้นที่นะครับ มาจากชนบทก็เยอะนะครับเพราะว่าอำเภอบางคล้านี่อยู่ติดกับชนบทเช่นท้องนา หรือว่ามีสวนหรือว่ามีไร่นะครับ อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ขยับไปก็เป็นอำเภอคลองเขื่อน สมัยก่อนอำเภอคลองเขื่อนนี้จะเป็นของอำเภอบางคล้านะครับ ตอนหลังมาก็แยกไปเป็นกิ่งนะครับ พอเป็นกิ่งเสร็จแล้วก็มาเป็นอำเภอคลองเขื่อน ระหว่างอำเภอบางคล้ากับระหว่างอำเภอคลองเขื่อนเนี่ยนะครับ สองอำเภอนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับ เช่นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็มะม่วงพันธุ์ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรผลไม้รากไม้นี่สองอำเภอนี้ที่หนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
มีน้ำตาลสดด้วย
แล้วก็ ที่ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้านะครับของจังหวัดฉะเชิงเทราก็เป็นหมู่บ้านดงตาลตาลโตนดน้ำตาลสดนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับท่านผู้ชม หอมหวานนะครับ อดีตที่ผ่านมาผมอาจารย์นัทนี่แหละนะครับ
มีอะไร
ก็เคยไปขายอยู่ที่วัดสมานรัตนารามนะครับ
อาจารย์นัทมีข้าวมีมะม่วง มีลูกตาลมีหมากโอ้สารพัดเลย
โอ้สารพัดการเกษตรนี้สารพัด
ใช่
ขึ้นชื่อว่าอำเภอบางคล้าและอำเภอคลองเขื่อนนี้เรื่องการเกษตรนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ถ้าเป็นขยับลงไปสักนิดหนึ่งก็นู่นเลยนะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจะเป็นนาข้าวทั้งนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนาข้าว 3-4 อำเภอนี้แหละครับ เรื่องการเกษตรนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอู่ข้าวอู่น้ำเลยแหละนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ แหล่งหัวใจก็คือสายน้ำบางปะกงนะครับ
อยากกินมะพร้าวน้ำหอมต้องมา8 ริ้ว
ครับถ้าอยากกินมะพร้าวน้ำหอมก็ต้องมาที่อำเภอบางคล้านู่นเลยครับแล้วก็ฝั่งอำเภอคลองเขื่อนนะครับบางตลาด
ค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมนี่ไม่ต้องห่วงแถวแถวนู่นเลยนะครับแถวแถววัดสามล่มนะครับวัดคุ้งกลางมะพร้าวน้ำหอมนี่เยอะมากเลยนะครับ อดีตที่ผ่านมาพวกเราเนี่ยเคยไปค้าขายอยู่ที่วัดสมานรัตนารามหรือว่าวัดใหม่ขุนสมานนะครับ แหมขายน้ำตาลสดปานเกตหิมะนี่อันดับหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราก็พาท่านเยี่ยมชมมาอยู่ที่ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ คุยไปคุยมาก็มาถึงปู่ท้าวเวสสุวรรณซะแล้วนะครับอ้าวติดตามกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมกันใหม่ๆนะครับ ต้องการขอโชคขอลาภขอการงานขอการเงินก็มาขอกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าท่านมีความศรัทธาถ้าท่านมีความเชื่ออะไรก็สำเร็จนะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ วันนี้เราก็ถือว่าเราเป็นกันเองเลยนะครับก็ได้ทักทายกับ เพื่อนๆเพจนะครับแล้วก็เพื่อนๆ YouTube ก็มาเจอกันนะครับก็มาทักทายมาคุยกัน ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะอำลาพาจากกันไปแต่ตอนนี้ยังไม่หมดเวลานะครับเพื่อนๆติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับ ดอกกุหลาบสีแดงสวยงามมากเลยที่เวลาเพื่อนๆเดินทางมาก็มาบูชากันตรงนี้นะครับนำไปถวายให้กับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ก็คือโบสถ์ของวัดแจ้งนะครับ โบสถ์นี้สวยงามมากเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหมดเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาเจอกันอีกนะครับอ่ะช่วงนี้เราจะหมดเวลากันก่อนตรงนี้เลยดีกว่านะครับ
ค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะเฮงเฮงรวยๆจ้า